เอา อาจจะเขียนซับเอาแบบที่กูทำเพราะกูก็ไม่ได้พูด
เห็นแล้วแบบที่เหลือเงียบหมดแบบแล้วเขียนซับว่าแบบแล้วเขียนซับ
เราไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรเลยนะเว้ย เราแค่เดินเราแค่มั่วๆเอานะเว้ย
นี่อยู่ตรง
แล้วก็ได้ฉากจบ
ก็พอตาแรกไงมันยังเหลืออีกตั้งเยอะอีกหลายจบหลายจบอีกเยอะมึงต้องทำอีกนานเลยเขียนนะ ไม่คราวนี้ทุกคนก็ไม่ต้องกลัวแล้ว คราวนี้ทุกคนก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะเพราะพวกเราผ่านมาตรงนี้หมดแล้ว
รันเลยฮะจังหวะนี้เดิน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 
อันนี้เปิด
ช้าเลยช้าเลยพี่ชายเองน้องพี่ชายเองชายเองชายเอง
อันนี้ก็ อัน นี้ก็เปิดไม่ได้
ช้าเลยช้าเลย
เดิน
โปรแกรม เดี๋ยวเราเก็บไอ้นี่ไฟแช็กเอง เฮ้ยเหี้ย
เสียงอะไรอีกวะไอ้เหี้ย
โอ้ เหี้ยเอ้ย ทำไมตอนแรกมันไม่มีวะ
แอดมินเพิ่งอัปเดตเหรอ เออครับนะฮะพี่วันก็
เฮ้ยมึงไม่เจอกระตุกอาตาถ้าตาต่อไปมึงลองเล่นเองเดี๋ยวมึงได้รู้ไอ้เหี้ยแม่งโตหน้าโตตาไอ้เหี้ยอันนี้
อะไรอะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเดี๋ยวตัวอะไร
กู
เดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวมึงได้รู้เดี๋ยวตาต่อไปมึงไม่รู้กูไม่บอก
เดี๋ยวตัวแบบตัวอะไร
ตานำแล้วเพราะหลังจากกูโดนแบบ อันนี้ก็ไม่มีของอะไรอันนั้นมาใช้เก็บไม่รู้เก็บไว้ทำไม
ไอ้เหี้ย
อะไรเจออะไร
ไหน
อ๋อมีใครจ้องกูเปล่ามีใครจ้องกูแก้ผ้าหรือเปล่าไม่ใช่ไหม
เจอใช่ไหม เดี๋ยวเมื่อกี้มึงเจอใช่ไหมไม่กูเก็บแล้วอันนี้กูเก็บแล้วไอ้สีเขียวสีเขียว
ไข่ตาแดง
เป็นมึงกับกูนี่โคตรโชคดีเลยไม่ต้องเจอ
ใคร อ่ะได้คราวนี้ให้เคนนำให้เคนนำ ไปสัตว์ไปเฮีย
ไอ้สัตว์จะทำตุ๊กตา
ไอ้แค่น้ำ
ไปดิ
มึงเป็นคนอ่านมึงเป็นคนอ่านมึงก็ต้องน้ำเว้ยตากล้องอ่ะตากล้อง
ตากล้องอ่ะ กล้อง
เอา
หรือเปล่า
ไปไปไป
ไอ้ตุ๊กตาเอาไอ้ตุ๊กตาสีเขียวมายัง
เราเอามาแล้ว
มาแล้ว เฮ้ยตัวแล้ว
อะไรไม่มี
ลาเล่น ไอ้เหี้ยเคนแม่งหันมาเลย
นำไปนำไปนำไป กูพยายามมึงสัมผัส นึงไม่มานี้เหรออ้อมอ้อมอ้อมโอเคโอเคไปนู่นก่อนก็ได้ ไม่มีอะไรเพราะมันไม่น่ามีตัน
ไอ้ถ้ามึงเจอผีแนะนำให้เข้าไปซ่อนนี้นะ
ซ่อนไม่สะพายทุกตัวไม่ซ่อนอยู่นั้นตั้งแต่แรกเนี่ย เปิดไม่ได้ ควรมีกุญแจอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรบ้าง
ต่างก็จำไว้นะฮะว่าห้ามเปิดประตูไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้ประตูของกุญแจสีดำอ่ะไม่งั้นเราจะหลงเลย
เออเราต้องการ ไอ้นี่ไงโอ้ทางนี้พวกเรายังไม่ได้เจอนี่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 
เนี่ยครับเด็ก
ไอ้ลุง
เออขึ้นมา
ๆอ่ะ speedrun
พวกเรามองไม่เห็นอ่ะ พวกเรามองไม่เห็นไม่เห็น
เราไม่ต้องกลัวโครงกระดูกแล้วเว้ย เราไม่ผ่านมาแล้ว
กุญแจสีเขียวแล้วเออใครสักคนเก็บไอเจมแล้วกันเจมมึงอยู่
กูมีไฟฉายแล้ว ฉันต้องเก็บใช่ไหมเนี่ย
เก็บไปมันเก็บแล้วมันเก็บ
อ่า
กุญแจสีเขียวไว้เปิดตรงนั้นแต่มันต้องมีเพิ่มมันต้องมีสีแดงอีกอันนี้อะไรวะ ไม่รู้ อันนี้ใช้อะไรเปิดไม่รู้ แกรกแกรกแกรกอันนั้นมัน ใช่วะ
ทางไหนทางขวาร้าย
นู่น
ซ้ายดี ตรงนั้นก็ไปทางขวา
นะทางกลับเอา
มาเราจะให้เคนมันนำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเจออะ
ตรงทางกลับเอา เออ
ไปกลับ
อันนี้กุญแจอะไรกุญแจทองโอเคเคนเก็บละกลับ
นี่กุญแจทองกุญแจเขียวกรีนคลี
ทอง
ข้ามไปปุ๊บ มีอะไรไหมดูดิ
ทางนี้ไปทางนู้น
แจอะไรอ่ะ มันแปลกๆวะ
อันนี้ไงทางนี่แต่จะดูนี่ก่อน กูขอ
ตามที่วันไปดีเฮ้ย
แบบกูแค่อันนี้แค่วนเพื่อเช็คเฉยๆไม่ต้องตามมาขนาดนั้นก็ได้
เห็นสตาร์เบอร์
โอเคแม่งมีทางตรงนี้ โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรทุกคน กูแค่วนมาเช็คเฉยๆเริ่มเขียนนำจ้ะ
เป็นตากล้องเนาะ
มึงก็ไม่กลัวเปล่าวะมึงจะกลัวอะไรทางนั้นมันก็แค่ทางที่พวกเราเคยเดินมาแล้วแล้วก็ไม่เจออะไร
ที่มันไม่ใช่เดอะมีเมคที่แม่ง jump scare ใส่หน้าเลยอะ
แต่ก็ไม่แน่พอเมื่อกี้กูก็ยังเจอทั้งที่ตอนแรกพวกเราก็ไม่เจอ
ไอ้เคนมันอาจจะผีห้อยหัวมากับแกก็ได้เลย
นัดก็เหมือนกัน อาจจะสุ่มก็ได้
เพจ บ้านนี้ละบ้านนี้แหละบ้านนี้
ไป มามึงเปิด
บ้านนี้ไป Let's go
เคนเก็บของแล้วกัน ได้ปะ
ที เฮ้ยทางนี้ไปมา
อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้เข้าได้คนเดียวมันเป็นแค่ของเก็บไอ้นี่เฉยเป็นตังหรืออะไรสักอย่างพิเศษตังใครเขาทิ้งไว้ก็ไม่รู้
ทางนี้ไม่มีอะไร
นั่นแหละมัน กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันคงเป็นตังแบบยังไงอะคนโบราณหรือเชี่ยอะไรสักอย่าง
เปล่า ธรรมดาเปล่า
กูว่ามันคือตังเว้ยกูว่ามันคือตัง ให้สีทองอันทางนั้นก็คือทางไอ้นี่
ไม่มันอาจจะไม่ใช่ตังก็ได้นะมันอาจจะเป็นสบู่ก็ได้
มีใครมีเคฟไหม เคฟที เอฟทีอันนั้นใช่ไหมไปหาทางถ้ำกันทางถ้ำตอนแรกเราไปทางไหนวะอ๋อไปทาง ก่อนที่จะไอ้นี่ ไปเข้าถ้ำกันเถอะ กำลังหิวข้าวเลย
ถ้ามึงเจอผีมึงก็แดกผีเข้าไปเลย แดกผีเข้าไปเลยเฮียถ้ามึงเจอผีมึงแดกผีเข้าไปเลย มึงหิวอ่ะ
นี้เราเปิดไม่ได้ใช่ไหมอ๋อก็เปิดได้เพราะตอนนั้นกูจำได้เหมือนอ๋อใช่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 จำต้นไม้ผูก
ลงไปดิ ใช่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 
เปิดเกมนี้เนี่ย
ใครเปิดเด็ก
เปิดดิ
ๆเปิดดิ ดิ
เปิด
เออแค่เอ้ยเฮ้ยเเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ มึงก็แค่โดนประตูดันมึงแค่โดนประตูดันไอ้สัส
กลัว
เนี่ยกูอยู่
ไป
กู
ข้างหน้าแล้วกูไม่ไว้ใจเลยว่ะ
ไม่อยากอยู่ข้างหลังเว้ย <laughs> ไม่อยากอยู่ข้างหลังอยู่หน้า อยากอยู่ตรงกลาง
เอ๊ะ อะไร ให้ระวังของหรือเปล่าเนี่ยดูดินี่ไงจริงด้วย
เก็บเอาเก็บ
เนี่ย ไม่
แต่เรามีแค่ตัวเดียวอะ
ไม่เช็ค
เดี๋ยวสีแดง
เหมือนยังขาดอีกตัวหนึ่งแล้วก็ของอะไรสักอย่างวางตรงนี้มั้ง
เป็นเทียนปะ
ทำไม
ก็ใช้ไฟแช็กจุด
นั่นเออน่าจะใช่ โอเค เออจำไว้อย่าหา village key ไม่งั้นเราจะกลับไป lost เหมือนเดิม
เออ
village key นะ
อยากต่อ
คงเจอแถวๆนี้แหละมั้ง ว่าถ้าจำไม่ผิดคือต้องเปิดประตูนั้นก่อน เดินดีๆดิ
เออใช่
อะไร
อะไร
เราต้องการกุญแจสีเขียวซึ่งเคนน่าจะมีแล้วก็กุญแจอะไรอีกนะ กุญแจอะไรสักอย่าง
มีกุญแจสีเขียว
สีแดงอ่ะสีแดง
ใช่กูมีกุญแจเขียว
สีแดงเขียวตรงแดงเราต้องไอ้นี่
ใช่ กูปรับภาพก่อนกูปรับภาพ
หนึ่งเอาจุดที่กุญแจสีแดงลองเปิดดิ
ดิ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ถ้าตอนนั้นพวกเราเจอที่ไหน
ไม่มีจริง เออ
โอ้ย
ฮะ
เออ
ดูคลิป
คลิปนี้มันจะเป็นอะไรที่ยืดยาวมากๆเลยเว้ยเพราะว่า ต้องกลับไปสำรวจเหรอวะเนี่ยโอ้ยเช่
คือมึงจะลงพร้อมกันทีเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
แป๊บนึงขอดูครับ
มาจากไหนเยอะแยะวะ
เดี๋ยว ต้องเข้าไปดูสักที เออ
เออ
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ที่ไหนอะ
ไม่ใช่บ้านนี้ไม่น่าใช่ถ้าอย่างผิดไม่น่า
ไม่รู้เหมือนกันกูจำไม่ได้
กูกำลังสำรวจกูต้องมาไล่สำรวจีทุกอย่างทุกอย่างเท่าที่เจมาเคยปิดบ้านมัน
อาล
เป็นหลังนี้ป่ะหลังนี้ป่ะเนี่ยใช่หลังนี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้บ้านไปแช็ค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลังนี้ไม่อีกหลังนึงตรงเนี้ยเรายังไม่เราขึ้นไปข้างบนยังไงหลัง
ปิดบ้านหมดทุกบ้าน
มึงปิดบ้านแต่มึงทำให้กูจำไม่ได้ไงเพราะมึงปิดบ้านไง
เดี๋ยวแล้วตรงเนี้ยพวกเราสำรวจ ใช่หรอ
ใช่ปะ ไม่น่าใช่พวกเรา ใช่ปะ ฝั่งนี้แต่พวกเราไม่ได้ดูได้ไงนี่อ๋อกระดูกก็ยังอยู่นี่ไง โอเคเราทำไมพวกเราพลาดวะ
เราไม่ได้ขึ้นไปเนี่ยเออ
เออ
เราไม่ได้ขึ้นไป
เออ แล้วมันเปิดทำไมว่าตอนนั้นเปิดไม่ได้ขึ้นคือเชี่ย ไงสีแดงเออโอเคกลับนี่คือการลงมาคันเทปลงได้ไปเลยไม่ใช่
โอ้
ระหว่างรอไอเคนก็ และเคนมันก็น่าจะอัดแล้วมันก็จะเปลือง memory มากขึ้นเพราะมัน AFK
อันนี้โว
<laughs> ดูหน้ามันนะครับ ดูหน้ามันไปนะครับ หน้าของคนเอฟ
ตีนี่ยัด
ทำไมกูทำให้มัน เดี๋ยว
ดัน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  ดันมันเข้าบ้าน
ดันดันมันเข้าไปเรื่อยๆเว้ยแล้วเราก็ผิดพลาดไม่ทำให้มันงงแล้วเราก็ไปซ่อน
ดันไปดันไปดันไปแบบดันไป
<laughs> อ้าวเบื่อโคตรฉลาด เราต้องไปซ่อนเว้ย
ดันไว้แถวแถวแถวนี้ก็พอดันไว้แถวแถว
มันก็จะงง
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่แล้ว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 เข้าไปเข้าไป
นี้ก็พอไป ออก ปิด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 
เราไปซ่อนเราไปซ่อน
นี่มานี่แถวไหนดิแถวนี้ตรงนู้นตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย มันอันนี้มันก็ทางวนนั่นแหละมันก็ทางวนไปทาง
เออชีวามึงทำเสียงแถบได้ปะ
ใช่
ไม่ได้
ไม่เราทำไม่ได้และเรา
ใช่กูรู้
ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่าแต่ที่รู้เราไม่เคยทำและไม่ทำด้วย
ทำทำทำ เนี่ยมึงจะได้ทำครั้งตรงนี้เนี่ย
ทำ
ทำดิ
ไม่ทำ ไม่ทำสักพักมาอย่าลืมถ้าไอเคมันอัดคลิปอยู่มันจะได้ยินโอเค
ไอ้บอลพูด
เออ
ในวันเอาตัวจูนจับผมทำไม
เดี๋ยวกูทำไม ไอ้เหมือนมึงกำลังข่มขืนดีวันอ่ะมึงดันมันไปทำไมวะ
ไม่
มึง
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไอ้กูอยู่หลัง
ไอ้สัตว์ไปกูไป
สอง สองหนึ่งไอ้สัตว์
ไปกู ไปกูอย่าลืมนะถ้าไอเคมันอัดทุกอย่างที่เราทำทุกอย่างที่เราพูด มันจะได้ยินทั้งหมด เพราะยังไงเคมันก็ต้องมีการตรวจสอบคลิปเลยอีกรอบนึงแน่นอน
ตอนมันตัดมันจะหลุด
ตำรวจ เออใช่ต้องเข้าทางนี้
ทางนี้มันเปิดไม่ได้แล้วเหรอ เอ้ยมันเปิดได้
เปิดไม่ได้จนกว่าเราจะทะลุมาตรงนี้ไง โอเคนี่ไงเจอกุญแจสีแดงไว้เปิดตรงนั้นโอเค
อ๋อ แล้วก็เปิดตรงนี้ไปเลย
จากนั้นก็เปิดนี่มา ก็แต่เคนอ่ะ
เฮ้ยมันกินไส้กรอกอยู่
เฮ้ยเฮีย
เหี้ย
ไอ้กูชอบเสียงไอ้เจมไหวอ่ะไม่กรี๊ดเลยอะ ไอ้เฮียแม่
ก็
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้สัตว์เมื่อกี้กูไม่ได้ตกใจผีกูตกใจเสียงมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจมไอ้เจมไอ้เจมไอ้เจมแม่งอ้าวไอ้เหี้ยไอ้เจมแม่งอ้าวไอ้เหี้ยกูเงียบเลยไอ้เหี้ยกูเงียบแล้วแบบแล้วกูตกใจอ่ะแบบตอนที่กูเงียบเลย
น่ามีนะ ไม่มี
ไม่มีไปไปไป
อันนี้ ไปเคนนำตากล้องครับตากล้องครับนะฮะ
กูใส่เลย
อยากให้แม่งเจอมากเลย มันคือคนเดียวที่ยังไม่ได้เจอเลยมั้ง อันนี้อะไรหนูเก็บได้ไหมได้
ไอ้หนูไปทำพิธีหนูไปทำพิธี
หนูไป เออเอาหนูไปทำพิธี เออเอาไปทำเลย อ่ะ
ไม่คือตอนนี้คือปริศนาของเราก็คือเหลือแค่จุดเดียวมั้งก็คือไอ้จุดที่มันต้องใช้กุญแจสีเหลืองใช่ป่ะน่าจะเหลือจุดเดียวแหละ
คิดเหมือนกัน
ไม่ดีแล้ว เออ ไอแล้วไอตุ๊กตาสามตัวหรือไอตุ๊กตาสองตัวก่อนหน้านี้มีใครได้เก็บแล้วใช่ป่ะหรือ มันไม่มันอันนี้ปกติมีอยู่แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน จำได้ว่ามันต้องมีมันคล้ายๆแถวแถวนี้ละมั้งที่มันจะมีตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งอ่ะ สักที่หนึ่งมันจะเป็นทางเดินแบบนี้แหละเหมือนมันจะอยู่หัวโค้งอ่ะ อยู่ใต้ต้นไม้สักที่หนึ่งอ่ะมันจะเป็นดินแบบเนี้ยมันจะเป็นพื้นอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีตุ๊กตาวางไว้อยู่ มันจะเป็นเหมือนจะเป็นหลุมลงไปด้วยนิดนึง นั่นแหละแต่ไม่หาไม่เจอ แต่เคนมันเดินไปมันเดินไปไม่รอไม่พักเลยอะ
มันชั่ว
มันเอ็งหยุดโอเค รอไม่รู้แต่มันเสียเวลาไงจริงๆมันต้องมีทางไหนสักทางที่พวกเราเอ้ยนี่ไง เห็นไหมนี่ไงกูบอกแล้ว
ไอ้นี่
ด้วยกูเก็บแล้วกูเก็บแล้ว
ชนะแล้ว ชนะแล้ว
ยัง
เออ
อะ
เออ
อะไรวะ
น้ำที่เปิดไม่ได้
ห้องน้ำ ห้องไหนวะ ห้องไหนวะห้องน้ำที่เปิดไม่ได้หรือแค่เราไม่เปิด
เรา เออ
เออ
เราอาจจะเฟียวนะ
อืมอืม
จะได้ฉากจบนะ เฮ้ยตกใจไอ้สัสเออตกใจอยู่
แต่ พวกประตูพวกเนี้ยก็เปิดค้างเอาไว้เนี่ยนี่เหรอ เฮ้ยนี่ไง
นี่ไงเด็กๆดูไว้
ไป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 หนุ่มๆไป
เด็กๆดูไว้ว่าพวกพี่เนี่ยจะฉากจบเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่าไอ้เคนมันรู้ดีแปลก
แต่ไอ้เคนมันดู YouTube ป่าวะ
ๆเออมันรู้ดีแปลกๆอ่ะ เออเออขนาดกูยังจำไม่ได้เนี่ยยังมีห้องนี้อยู่ไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงวะ
คือพวกผมมันก็เฟี้ยวเกินอ่ะ น้องไหนไม่ได้ดอก
เย้เย้เอาเอาเอาไป
พี่ได้แต่แบบตาม
ไปไปไป ไม่คือกูไม่ได้คิดกูลืมไปเลยว่ามันมีห้องนั้นอยู่อ่ะ
ตกแต่งไงตกแต่งไม่มีอะไรเปิดเข้าไปก็ไม่มีอะไร น้องชนะเลยน้องน้องดูไว้พี่ได้
อืม เอ้ยอาจจะสักพักเออสักพักมันต้องการสามอัน
พี่เคนได
<laughs> เฮ้ยแต่ปกติมันสามอันนี่ทำไมอันนี้มันอันเดียวกูมันแปลกๆว่ะ อืม
เอ้ยไม่ต้องพูดเยอะเอาไปเช็คเอา โง่
สแกนมันต้องจำสแกนแน่ๆเลยอย่า
ใจเอง
โอ้ยเฮ้ยไม่ใช่
เรียบร้อยเฮียผีมา
ใช่ ยังไงไปใช่ใช่พวกเราต้องใช่ ไอเคนำไอเฮียตานี้กูต้องระแวงตานี้กูระแวงมาก
เอ้ยตานี่กูระแวงละเฮ้ยทำไมทางมันแปลกๆวะ
เพราะมัน อ้าว
ทางแปลก
โอ้โหโอ้โหมึงดูทุกคนหันไปดูข้างหลังโอ้โหจุดไฟโอ้โหไฟแค่ดวงเดียวเชี่ยน่ากลัวสัตว์
เฮ้ย เออ
ไอเคนมึงต้องน้ำหนึ่งคือ
ไม่ไหวว่ะปวดกินเลยนะ
มึงเป็นตากล้อง
ถือ
สองคือมึงมีกุญแจ กลับไปทางนี้ไป
น้องเคนไดเองนะฮะ
ไปทางนี้
ครับ
เดี๋ยวลองเดิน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 ไปไหน
พี่ได้นะ
ไม่เหรอ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่แหละใช่แหละ มั้ง
แค่มีจำสแกร์โผล่มาแล้วกูจะร้องกรี๊ด
ใช่ใช่มั้ง ใช่ใช่แล้วมึงเดินกลับเนี่ยนะ
เออ น้องพี่ต้องได้นะผมตาม
เอออาจจะใช่
ไม่ไหวจริงๆเลย ทีวันแม่งกลายเป็นคนอยู่หลังแล้ว
<laughs> ตอนแรกกูก็ตอนแรกอ๋อไอ้เหี้ยตัน
ทาง
แรกมันไม่มีอะไรจริงๆใช่ปะล่ะแต่ตอนนี้หลังจากอยู่ดีเล่นตานี้มันมีไง
เออ รู้สึกกลัวตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
ทุกคนทุกคนไปไหนอ่ะ
มาเจอแล้วเหรอ
ทุกคนไปไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยกูมองไม่เห็นมึงอะ
เอ้า กูออกมาบ้าน
กูกลับมาทางตันอ่ะกูอยู่ทางโอเคเห็นอะไรโอเค
มึงทำอะไรกันเหรอเนี่ย
เหี้ยอะไรมันทุบอะไรเออ
ฆ่ากันเหรอ
นี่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 ทุกคนเนี่ยทาง มึงอยู่ตรงกลางมึงอยู่ตรงกลางไอ้เคนมึงอยู่ตรงกลาง
เออไอเทวันอยู่ตรงหลังเฮ้ยไม่ใช่ เทวันเทวัน
ยืนหันหน้าเข้าไปดิยืนหันหน้าเข้าไปยืนหันหน้าเข้าไปทุกคนหันหน้า ถ่ายแล้วเพียอะไร <laughs> ถ่ายแล้วเพียอะไรไม่ถ้าถ่ายปุ๊บแล้วข้างหลังพวกกูมันมีตัวอะไรอยู่ด้วยอ๋อ อ๋อ
เออ
สวย
พ่อเว้ย
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยดันดันดันโอ้
ไม่ใช่กูด้วย
เอาแล้ว
ไปเลย
ทำอีกแล้วทำอีกแล้วมึงเจอทำอีกแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ดิ มันคิดว่ามันเฟี้ยวได้ขนาดไหนวะ
มันต้องมีเปรตตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่แน่ๆเลยอะมันต้องมีเปรตตัวใหญ่ๆมาขวางทางแน่ๆเลย
จำสแกร์จำสแกร์ ไม่ใช่ ฉลาด ว่าแล้ว
อะ ฮะ ใช่แต่ทุกคนมึง
ใช่ เดี๋ยวมันแปลกๆอ่ะ
มันจบแค่นี้เหรอถ้าจบมันควรจะไปฉากจบดิ
ว่าไม่ใช่
ไม่เรามันไม่ได้เหรียญตามันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ไม่ใช่ว่ะ
เออกดลองกดดูดิได้ปะนี่ไงนี่ไงโอเค
กะว่ะ เอ้า
โอ้โหนี่ไงกูเก็บทองได้จริงด้วย
เนี่ย
นี่ไง
เราได้ของมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเราขโมยของเลยอ่ะเฮ้ยแล้วเราก็อยู่ในข้างล่างไงเฮ้ยไอ้เหี้ย
เต็มเลยครับ เออ เออเออ
กวกเกมแล้วนะ
เออ
ไอ้รอปูเอ้ยปูขอ
ไม่พวกเราไม่ต้องการกูไม่รู้มันกูไม่รู้ด้วยซ้
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยเฮ้ย
ำแล้วแล้ว
มึงใจจริงดิวะเกิดเป็นลูกผู้ชายเดินตามมาเดี๋ยวพี่ใจเองน้อง
แล้ว โอเคเกม
โอ้มันไม่ได้
พี่ใจเองน้อง
แล้วแล้ว แล้วประเด็นคือกูเก็บมาสามถุงไหม
พูดไปงั้นแหละกูก็ไม่กล้าใจหรอกมึงใจเองเลย
เออไปไปไปดีเยอะ ไอ้เชี่ยกูนึกว่ามันจะจบแบบ happy ending อ่ะ
ไอ้เคนไดนะไอ้เคนได
กูคิดว่าเฮ้ย
เออไอ้ที่นี่ขโมยของไอ้สัตว์ไม่ได้ตั้งใจขโมย
เฮ้ยนัดเปิดไฟดิ เปิดไฟทุกคนเออ ไอ้
ไม่ไหว
กูไม่
เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ไหวจริง
สนแล้วกูเงียบแล้วกูเงียบแล้วไม่สนใจละเงียบละเงียบละเงียบละ
คือตอนนี้กู
อืม
คือตอนนี้กูตื่นเต้นมากเลยเว้ย
ถ้าฟินเนมมาอยู่ด้วยจะดีมาก
พี่ได้
กูอยู่ความกูไอ้กูอยู่หลังพวกมึงไอ้กูอยู่หลังพวกมึง
เว้ยแต่เกมนี้มันตันแค่เนี้ย
เออ ใครวะ
เออ
ไอ้นัท
ชอบที่กูไปชอบ
เจมส์ นัดเหรอ
ไอ้นัท ไอ้นัท
นัดเลย นัดเออ
ไป ไป
ประชาทันเลยในสัตว์ไป
วันนี้นะวันนึงกูเปิด ReShade ก่อนวันนึงกูเปิด ReShade ก่อนโอเคกูมองเห็นทุกอย่างแล้วกูไปละ
ไอ้ยอันนี่
สนใจแล้วกูเอาหน้าลงพื้นแล้วนี่
เฮ้ย เออประตูต้องเปิดมันต้องเปิดแล้วมันเจออะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวทำไมประตูปิดอ่ะไอ้จริง โอ้โห
เฮ้ย
เหี้ย
โอ้โหเสียงเปิดมึงอาร์ตคอมาก โอเค
เฮ้ย
จบมีอะไรใช่ไหม เออ walk out the building
ฉันเดินออกไปจากที่นั่น
อ่า เออ
อ่าฮ่า อ่าฮ่าตั้งแคมป์อย่างนี้ มึงโดนแน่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 
อืม
ไม่โดน
แม่
เอ๊ะ
อะป่า
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียง
เคน
โดนแน่สัตว์โดนแน่เหี้ย
โดนแน่เฮ้ยเนี่ยตัวอะไรอ่ะ
อ่ะ เฮ้ยไหน
ทิ้ง
ไอ้พวกโอ้แล้วตังค์ไปก็ได้ตังค์ไปก็ได้เหี้ยกูว่าเราโดน
ต้นไม้ ไม่มันต้องให้พวกเราเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่งตามทางอ่ะหาทางดิ
แล้วเราก็จะโดนผีฆ่าไง
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
แม่
เฮ้ยเฮ้ย
แม่ แม่ช่วยกูด้วยแม่ เดินช่วยกูด้วยมึงเป็นเบเกตอะมึงก็เดินไปดิ
แล้วไปรีเมเกต
ผม
เดี๋ยวไม่กูไปฟีดไม่กูไปฟีดเมื่อกี้
กูบอกตอนไหนไอ้สัส
มันไม่เคยกลัวอะไรเว้ย
เออแล้ว
เราก็เดิน
ไอ้กูโดนไอ้กูว่าพวกเราโดนปู่โสมไล่ล่าป่ะ
บูโสมโอ้ยเหี้ย
ไม่สามารถเปิดไฟได้
อะ เปิดไฟไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่
เราไม่รู้
ไฟไม่มีผล
ไอ้เหี้ย
ไฟ
ไฟเริ่มดับ
ไฟไม่ ไฟไม่มีผลนั่นเหรอ เป็นมึงตาก้อน
หลับตาแล้ว
เฮ้ย กูได้ยินเสียง คน
กูขอโทษ
มันต้องนู้นอะไรสักอย่าง คนไอ้นัทอ่ะ
เคน ไอ้เคนช่วย
ทุกคน
ไอ้เคนกอดกันไว้แล้วเราไปเอ้ย
ทุกคนรวมกันไว้ เอ๊ะ
กอดกันไว้
ไม่
เออจบแล้ว
กอดกันไว้กอดกันไว้
เออ I'm right อ่าก็คือไม่มีอะไร
ง่าย
ก็คือได้สมบัติแล้วก็จบ
อ้าว
แค่นั้นเหรอ
อ้าว
<laughs> แค่นั้นเหรอ